พอเชิดสิงโตจบปุ๊บกับทำนองมันต่อด้วยระบำเนี่ยป้าฟังออกแน่นอนเพราะเดี๋ยวถึงเวลาเปิดเพลงปุ๊บป้าออจะรู้ทันทีว่าฉันจะต้องมาเตรียมตัวทำอะไรเต็ง เราจะทิ้งไปหนึ่งเต็งถูกไหมเราจะทิ้งไปหนึ่งเต็งพอดนตรีปุ๊บจุงชิงจุงชิงเสร็จปุ๊บเต็งเต็งตรงนี้แหละป้าต้องพยายามมูฟพาตัวเองมาให้เร็วอย่าลืมอย่าเพลิน เพราะว่าเมื่อวานนี้ มีเพลินแล้วมาไม่ทันแล้วตะคุบมันก็เลยทำให้ drop ไปเพราะฉะนั้นทิ้งไปหนึ่งอันนึงคือพอเสร็จปุ๊บตึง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 ปั๊บ เต็ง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 ไป เต็งละเต็ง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 ตาลิเต็งเต็งเต็งเก็บเต็งตะเล็งตะเล็งเต็ง สวนยกสวน สอนแถวสอนแถว พอข้างหน้าเขาวางเรายังไม่สวนนะข้างหน้าลง
สูงเลย
พอข้างหน้าเขาลงต่ำปุ๊บเราสวน
แล้วก็ต่ำขนมแล้วก็ต่ำยื่นแขนลงมา
ไป เดี๋ยวทำไมฝั่งนี้มัน3แล้วฝั่งนี้มัน5
คุณไม่มา แม่
โอเคได้ ไปสวนไป
แล้วถึงยืดอ่ะแล้วก็
สวนไปดีดี
สูงไว้หัน แหลมแหลมออกขนมค่ะ
มาให้ถึงป้าหนูมาให้ถึงมาให้ถึงใช่แล้ววนกลับไปใช่เอาลงเอาลงก่อนเอาลงก่อนเดี๋ยวนะหนู
แหลมแหลมออกไป
โอเคตรงเนี้ยพยายามอย่าให้มันหนีกันไปเยอะ
ป๊อปมึงอย่าไปตรงนู้นเยอะดิ
อย่าไปหล่นเวทีมาก
เพราะว่าเราต้องยืนชิดกันไง
ตรงนี้ห่างตรงนู้นเบียด ค่อยๆต่อยตรงนี้ผมให้ซอยเท้าตลอดไม่มีการยืนนิ่งเลยนะ โอเคเตรียมลง1 2ลง ลงแล้วก็คว่ำหมวกทุกคนเข้าตำแหน่งแล้วสวมหมวก ตอนนี้ออกมือเปล่านะอย่าลืมนะท่าของเราคือ นี่นะ4ครั้งแล้วเข้าวงกลม พร้อม1 2ไป เต็งเต็งแหว่งยังไงเต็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 งแตะเต็ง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  ป้าต้อยป้าต้อยอย่าย้อนนะอย่าต้อนย้อนหาดูคนอื่นเขาต้องหูไวตาไวไม่ใช่เราคนเดียวเขาก็หาเราก็ต้องพยายามตะครุบให้เขาทานได้ไหมโอเครู้เรื่องวงกลม
ตรงเดิม ต่อไป
ไป
อ๋อมีคุณอยู่อีกคนใช่ไหมมีคุณ
ใช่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 พอไม่ต้องวนเยอะไม่ต้องวนเยอะเข้า ออก เข้า ออก ยกวนกลับที่เดิมปิดหน้า กลับที่เดิมยังไม่ปิดต้องปิดพร้อมกันดิ ถึงที่เดิมก่อนปิด
แถวด้วย ซอยเท้า
รอยเท้าตลอด ตาเอ๋ ค่อยๆยกเอาใหม่ตาเอ๋ไม่พร้อมกันเอาใหม่ปิดหน้า
ข้างไหนอ่ะ
ปิดหน้า
ไม่ป้าเหมือนเดิมก่อนป้าเหมือนเดิมก่อน ข้างเดิมข้างเดิมก่อน
ตาเอ๋ ทำไมทำไม่ทำไอ้ตะวันมึงเอาข้างไหน มึงจะเอกข้างไหน
ป้าจะเอาข้างไหน
วันดูป้าป๊อกเนี่ยดู
ป้าจะเอาข้างไหน
ฝั่งนี้เอาหน้าไปยื่นฝั่งนี้ ฝั่งนู้นเอาหน้าไปยื่นฝั่งนู้น
ไปข้างโน้น ทำไมนี้ต้องไปนี่ป้าต้อยถ้าเข้าฝั่งนี้เอาหน้ามานี่
โอเค
เอาหน้ามาซ้าย
นี่
ปิดหน้าก่อนปิดหน้า ปิดหน้าซอยเท้า1 2 3จะเอ๊ะ ค่อยๆยกแล้วก็ สวยแล้วก็มูฟตัวเข้าไป ตรงนี้ฉากเปลี่ยน ฉากเปลี่ยน แล้วก็เปลี่ยนไป